ยี่สิบ นิ้วนะคะ กระทะขนาด ยี่สิบ นิ้ว ขนาดของกระทะเลือกได้ เพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะคะ ถ้าเอาไปใส่หัวปรับเองนะ นี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาดูเป็นชุดเตาโรตีนะคะ ตัวนี้เป็นราคาน่ารักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวตัวขานะคะ ขาเขาเป็นเหล็กนะคะ ราคาก็จะซอฟต์กว่าตัวที่เป็นสแตนเลสนั่นเองนะคะ เพราะว่าสแตนเลสเนื่องจากเขาจะมีราคาสูงกว่านะคะ ตัวนี้สะดวกแบบไหนก็สามารถเลือกตามงบของเราได้เลยค่ะ อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเป็นตัวตัวนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตอ่าเล่าให้ลูกค้าฟังให้ละเอียดก่อนนะคะอ่าชุดนี้นะคะ ก็คือได้อะไรบ้างก็คือได้กระทะหนึ่งใบนะคะ กระทะหนึ่งใบแล้วก็เป็นตัวแก๊สนี้เลยค่ะ แก๊สนี้นะคะหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดก็คือได้ขานะคะ เป็นขาเหล็กชุบสีเราใส่อ่าเลือกเป็นรุ่นที่มีบังลมในตัวนะคะ เป็นเหล็กชุบสีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดูแลรักษานะคะ ถ้าอยากให้อายุการใช้งานให้สวยนานๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงความชื้นนะคะนะหลีกเลี่ยงความชื้นมันก็จะยังคงแบบอ่าไม่เคลอะนะคะ เหล็กเราต้องระวังสนิมแล้วก็ความชื้นนะคะ ไส้ด้านในนะคะ ไส้ด้านในเป็น เค บี ห้า นะคะ เป็นรุ่นไฟแรงสูงนะคะอ่าเราจะใช้กับหัวปรับแรงดันสูงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในชุดนี้นะคะ ที่เราจัดขึ้นเนี่ยไม่มีชุดสายนะคะ ชุดสายตัวนั้นนะคะ สามารถขอนะคะ ซื้อเพิ่มเติมได้ตามความสะดวกหรือมีชุดสายอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเอาไปใส่กับสายที่มีอยู่แล้วได้เลย แต่ว่าให้เช็คนิดนึงนะคะ ว่าเป็นหัวปรับแรงดันสูงหรือไม่นะคะ เพราะว่าเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ถ้าเอาไปใส่กับหัวปรับที่ผิดประเภทนะคะ เขาก็จะไม่สามารถเร่งได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในการใช้งานนั่นเองนะคะด้านในเป็น เค บี ห้า นะคะ แล้วก็เป็นวาล์วหมุนนะคะ หมุนในการปรับไฟนั่นเองค่ะ รับเป็นชุดนี้เลย เราใส่น็อตตรงกลางให้เรียบร้อยแล้วนะคะปากเขาอยู่ที่เท่าไหร่คะช่าง ปากเขากว้างอยู่ที่
สี่สิบเซนติเมตร หรือสิบหกนิ้ว
สี่ สี่สิบเซนติเมตรหรือสิบหก
สิบหกนิ้ว
นิ้ว อ่า ปาก ปากสิบหกนิ้ว ปากจะมีความกว้างขึ้นกว่าตัวกล่องที่เป็นสแตนเลสตัวนั้น ปากแค่สิบสามนิ้วนะคะ อ่า ความสูงค่ะ
ความสูงเก้านิ้ว
ความสูงเก้านิ้วนะคะหรือ
ยี่สิบสามเซน
ยี่สิบสามเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เน้นการใช้งานแบบตั้งโต๊ะนะคะ มีเคาน์เตอร์ มีโต๊ะอยู่แล้ว สามารถตั้งบนนั้น แล้วก็สามารถประกอบอาหารได้เลยนะคะ ทำอาหารได้หลากหลายประเภท นอกจากโรตีก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานกับอาหารได้ทุกประเภทนะคะ ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะนะคะ โต๊ะแนะนำให้เป็นโต๊ะที่เป็นโต๊ะที่ทนความร้อนนะคะ เหมาะกับการประกอบอาหารมีแก๊สมีความร้อนอยู่บนนั้นนะคะ โต๊ะสแตนเลส โต๊ะเหล็ก โต๊ะอลูมิเนียมได้ทั้งหมดนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้กับโต๊ะไม้นะคะ อ่ะในชุดนี้นะคะได้รับได้รับแก๊สชุดนี้ไปเลยนะแต่ไม่มีชุดสายนะคะชุดสายต้องขอซื้อเพิ่มเติมนะคะแล้วก็กระทะค่ะ กระทะของเรานะคะกระทะ ในคลิปนะคะเป็นกระทะขนาดยี่สิบนิ้วนะคะ กระทะขนาดยี่สิบนิ้วขนาดของกระทะเลือกได้ราคาก็จะ อยู่กับขนาดของกระทะนั่นเองค่ะนะคะกระทะเรามีไว้คอยบริการสี่ไซส์นะคะเริ่มต้นตั้งแต่สิบหกนิ้วนะคะ สิบหกนิ้วสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วจะแบบนี้เลยอันนี้คือยี่สิบนิ้วนะคะแล้วก็ยี่สิบสองนิ้วใหญ่สุดสำหรับที่ร้านนะคะที่เอามาไว้คอยบริการลูกค้าค่ะนะคะกระทะเราจะมีแบบแอ่งโค้งแบบนี้คือแบบแอ่งโค้งนะคะก็คือเขาจะเว้าเข้าไปนะคะเพื่อใช้สำหรับงานทอดนะคะโรตีกรอบหรือว่าโรตีอ่ะงานทอดนั่นเองค่ะก็คือจะเป็นแอ่งนะคะกระทะแบบแอ่งแล้วเราก็จะมีกระทะหน้าเรียบด้วยกระทะหน้าเรียบสำหรับเอาไว้ทำโรตีสายไหมนะคะ เอาแบบแอ่งเอาแบบเรียบแจ้งได้เลยราคาเดียวกันนะคะเลือกขนาดได้เลยขนาดที่ชอบค่ะตั้งแต่สิบหกถึงยี่สิบสองนิ้วนะคะให้ช่างวัดขนาดให้ชมค่ะ กระทะยี่สิบสองนิ้วนะ เอ่อยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนิ้ว
ขอโทษนะคะ
หรือห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
ยี่สิบ หรือห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะหรือกระทะเบอร์ยี่สิบหรือยี่สิบนิ้วนั่นเองค่ะอยากดูความหนาค่ะอยากให้ลูกค้าชมความหนาไปพร้อมกันนะคะ กระทะสเปคของกระทะนะคะ เป็นกระทะเหล็ก เหล็กเหนียวความหนาหกมิล ขัดหน้ากระทะขัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานนะคะ กระทะขัดให้เรียบร้อยแล้วก็คือว่าได้ของไปนะคะเอาไปเผาก่อนเราจะมีคู่มือการเผาให้นะคะ คู่มือการใช้งานเบื้องเบื้องต้นให้แล้วก็เรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะสำหรับวาล์วแก๊สค่ะ หกมิลนะคะสเปคตรงนะคะ ความหนาตัวนี้ก็คือสเปคของงานค่ะความหนาของเหล็กนะคะหกมิลเหล็กเหนียวหนาหกมิลหน้ากระทะขัดให้สวยเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานเอาไปเผาก่อนใช้นะคะหลังจากที่เผาแล้วนะคะ สีของเขาจะเข้มขึ้นจะดำเข้มขึ้นนั่นเองค่ะนะคะเผาให้อ่า เผาตามคู่มือของเราได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยนำมาเริ่มต้นประกอบอาหารนะคะ สำหรับกระทะนะคะเราสามารถใช้ได้กับ ถังแก๊สทุกไซส์เลยค่ะใช้กับปิกนิกก็ได้นะคะสำหรับท่านที่ออกตลาดนะคะหรือไม่สะดวกอ่า ใช้กับถังใหญ่ๆนะคะเราสามารถใช้กับถังปิกนิกได้เลยค่ะ นะคะ อ่ะชุดหนึ่งได้อะไรบ้างนี่แหละค่ะ นะคะชุดเตาหนึ่งแล้วก็กระทะหนึ่งใบ นะคะกระทะหนึ่งใบรูปแบบตามที่เลือกนะคะถ้าจะเอาชุดสายต้องแจ้งเพิ่มเติมนะคะในชุดจะไม่มีชุดสายพ่วงไปนะคะถ้าชุดสายพ่วงจะได้อะไรบ้างคะ ขอดูชุดสายพ่วงหน่อยนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือชุดสายนะคะ ตัวนี้ต้องสั่งเพิ่มนะสั่งเพิ่มจากชุดเตานะคะหัวปรับแรงดันสูงนะคะสายสายหนาตัวนี้นะคะ อ่ะตัวนี้ที่เราโชว์เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าตัวที่ไปด้วยจะเป็นสายแบบรุ่นหนานะคะ เพราะว่าสายแก๊สจะมีหนาแล้วบางนะคะ เราจะจัดเป็น
อันนี้สายจริงเลย
อ่า ตัวนี้สายจริงเลยเหรอคะอ้าว
ครับสายรุ่นหนา
อ๋อสีเขาเปลี่ยนไปขอโทษค่ะนะคะ
เมตรครึ่ง
ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเมตร ตัวนี้สายจริงค่ะนะคะ แล้วก็กิฟอย่างดี
กิ๊บแป๊บอย่างดีสองตัว
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ช่างต่อให้ชมนะคะ ช่างจะลองทดสอบไฟแล้วก็จะ ปล่อยงานให้กับลูกค้านะคะ ถ้าซื้อยกชุดแบบนี้นะคะ เรารับประกันให้หนึ่งเดือนค่ะนะคะ มีปัญหาในการใช้งานในส่วนของวาล์วนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนะคะ เราจะเช็คของก่อนปล่อยงานทุกครั้งนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ลูกค้าได้รับของไปก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ นี่คือวิธีการต่อนะคะ ถ้าจะเอาไปใช้กับถังปิกนิกนะคะ สามารถ อ่า
ซื้อหัวแปลงตรงนี้ใส่
ใช่ค่ะ หัวแปลงถ้าอยากได้หัวแปลงเพิ่มนะคะ แจ้งได้เลยส่งพร้อมกันได้ค่ะ นะคะ หลังจากเราหมุนหัวปรับแรงดันเข้ากับถังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้เราก็มาจับเข้ากับวาล์วเตานะคะ ไส้ด้านในเป็นแรงดันสูง เค บี ห้า นะคะ ไฟแรงเขาสามารถเร่งได้นะคะ เป็นเตาเร่ง ระยะยาวไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถนำอ่าแก๊สด้านในไปประกอบอาหารได้นะคะ มีหูจับ นะคะ หูจับเหล็กใส่ให้เรียบร้อยค่ะ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ จะมีหนึ่งหู ถ้า ยี่สิบสอง นิ้วมันจะใหญ่นะคะ เขาจะใหญ่ขึ้น จะมีสองหู นะคะ นี่คือรูปแบบ ยืนประกอบอาหารแบบนี้ได้เลย นะคะ ช่างจะเปิดไฟแล้ว ใช้หัวปรับให้ถูกประเภทนะคะ ต่อให้ถูกประเภทนะคะ อ่า ถ้าไปเอาใส่กับแรงดันต่ำมันจะเร่งไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะคะ ถ้าเอาไปใส่หัวปรับเองนะ อืม ติดเรียบร้อยนะคะ ปรับไฟให้ชมด้วยนะคะ อืม หมุนปรับเร่งตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณ ค่ะ สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ ประกอบอาหารบนโต๊ะแบบนี้ค่ะโรตีชาชักนะคะ หรือจะเอาไปทอดอะไรก็สุดแล้วแต่นะคะแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ อ่าถูกใจแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ปิดได้เลยค่ะ อ่า พร้อมใช้งานนะคะ อ่า ชอบตัวไหนแคปภาพไว้แล้วทักแชทนะคะ ถูกใจเป็นชุดนี้แคปภาพไว้ได้เลยค่ะชุดนี้เป็นชุด เตาโรตีไฟแรงนะคะกระทะขนาดยี่สิบแบบแอ่งนั่นเองค่ะ